นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้แถลงข่าวกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เมียนมาและทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในหลายพื้นที่รวมถึงในประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลให้สถานพยาบาลใน สิบเจ็ด จังหวัดของไทยได้รับความเสียหายค่ะก็เสียหายไปรวมๆประมาณ หกสิบสาม แห่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดรอยร้าวแต่ว่าไม่กระทบกับโครงสร้างหลักค่ะเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตทางด้านกระทรวงเองก็ได้เร่งสำรวจความปลอดภัยเพิ่มเติมก่อนกลับมาเปิดให้บริการตามปกติขณะเดียวกันเหตุอาคารถล่มย่านบางซื่อจตุจักรนะคะที่มีการเชื่อมโยงกับแรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหวมีผู้เสียหายมีทั้งผู้บาดเจ็บและก็มีผู้เสียชีวิตขณะนี้ทีมกู้ภัยก็เร่งค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารค่ะทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้มีการสั่งการให้โรงพยาบาลในสังกัดเตรียมพร้อมทีมแพทย์ฉุกเฉินสำรองเตียงสำหรับผู้บาดเจ็บและเตรียมทีมพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเพื่อชันสูตรผู้เสียชีวิตด้วยนอกจากนี้ได้มีข้อสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาสำรวจความเสียหายของสถานพยาบาลและเตรียมความพร้อมของทีมแพทย์เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไปแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนค่ะมีความเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าเห็นในฟีดของโซเชียลมีเดียในทุกๆแพลตฟอร์มหลายคนออกมาต่อว่าหน่วยงานที่ ภาครัฐละกันหน่วยงานภาครัฐหลายๆภาคหลายๆภาคส่วนที่บอกว่าทำไมถึงไม่มีข้อมูลแจ้งเตือนทำไมถึงไม่มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนไม่มีการบอกล่วงหน้าคือต้องบอกคุณผู้ชมให้เข้าใจตรงกันแบบนี้ค่ะ ฝนตก ฟ้าร้อง
ค่ะ
สึนามิเราสามารถคาดการณ์พยากรณ์ล่วงหน้าได้
อืมค่ะ
พายุต่างๆเราคาดการณ์ได้จากแรงลมกระแสลมทิศทางลมแต่เหตุการณ์แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติเดียวที่คุณไม่สามารถคาดการณ์หรือพยากรณ์ล่วงหน้าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประเทศที่เขามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นหลายๆครั้ง
อืม
ไม่ว่าจะโซนเอเชียโซนยุโรปหรือโซนไหนก็ตามยังไม่มีใครสามารถคาดการณ์และพยากรณ์เหตุการณ์ของแผ่นดินไหวได้
อืม
ดังนั้นให้เข้าใจตรงกันเพราะว่า พอหลายคนลงไปว่าเอ๊ะทำไมภาครัฐไม่ทำ
ถ้าไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า
ทำไมกรมอุตุไม่ทำต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้กรมอุตุไม่ได้ไม่ได้ดูแลเรื่องของแผ่นดินไหวนะคะหลายคนบอกอ้าวแล้ว
อืม ค่ะ
กระทรวงทรัพยากรธรณีอะไรต่างๆล่ะไม่มีเหรอมีค่ะแต่มันไม่สามารถคาดการณ์หรือพยากรณ์ล่วงหน้าได้
อือๆ ๆ อืม
ดังนั้นมันเป็นภัยพิบัติที่สุดวิสัย
ใช่ค่ะ
มันเป็นภัยพิบัติที่ฉุกเฉินจริงๆ
อืม
ตอนนี้อยากให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจไม่ใช่ต่อว่ากันนะคะ